มาถึงประเด็นร้อนต่อไปนะครับประเด็นร้อนต่อไปนี้เป็นประเด็นที่ผมเคยนำเสนอไปนะครับ นำเสนอไปเมื่อ เดือนที่ผ่านมานี้ก็คือเรื่องราวที่มีคนไปกู้เงินกยศ.นะครับ ทีนี้พอกู้แล้วก็ต้องมีผู้ค้ำประกันเป็นธรรมดา แต่ปรากฏว่าน้องเมื่อเรียนจบไปแล้วก็ ชำระเงินกู้กยศ.ไปเพียงแค่ระยะหนึ่งแล้วก็ขาดส่งครับทำให้ทางด้านกยศ.มีการฟ้องร้องนะครับแล้วก็เข้ามายึดบ้าน นะฮะเพื่อที่จะขายทอดตลาดชำระหนี้ชำระหนี้กยศ.ครับ แต่บังเอิญว่าคนที่ค้ำนี่คือเป็นแม่ แต่ว่าไปยึดบ้านของพ่อทีนี้ครับซึ่งไม่ใช่คนค้ำครับ และนำไปขายทอดตลาดก็เลยมีการร้องกันครับไปร้องต่อทางด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นและก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีก็คือว่า น้องทางด้านกองทุนช่วยเหลือนะฮะ เขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนที่ติดหนี้กยศ.คนนี้ได้ครับได้บ้านกลับคืนมาครับนะฮะ ทำให้น้องคนนี้ก็สบายใจครับ ก็เลยกลายเป็นข่าวขึ้นมานะครับสาวติดหนี้กยศ. 17,000 บาทยิ้มออกได้บ้านทรงไทยคืนหลังโดนยึดขายทอดตลาดไป 2,400,000 บาทครับนะฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ครับทางด้านข่าวสดได้มีการรายงานข่าวว่าความคืบหน้ากรณีที่มีหญิงสาวชาวจังหวัดแพร่นะครับ ไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปกู้เงินกยศ.เหลือเงินค้างส่งอยู่ก็คือกู้เงินก็คงจะเยอะนะฮะ แต่ว่าก็ผ่อนชำระไปแต่ว่าค้างส่งอยู่ 17,000 บาทและต่อมาพบว่าถูกกรมบังคับคดียึดบ้านทรงไทยขายทอดตลาดในราคา 2,400,000 บาทครับ และก็ล่าสุดวันนี้นางสาวสมหมายวงตะวันนะครับอายุ 38 ปีเดินทางมาที่สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือกฎหมายและก็การบังคับคดีจังหวัดแพร่ครับเพื่อมาเจรจาไกล่เกลี่ยกับคู่กรณีซึ่งเป็นตัวแทนจากบริษัทผู้ประมูลทรัพย์ได้รับมอบอำนาจมาเจรจาจำนวน2คนโดยมีนายภานุขวัญยืนอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์และก็ช่วยเหลือทางกฎหมายและก็การบังคับคดีจังหวัดแพร่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยครับโยกเยกเอ่ยครับใช้เวลาในการไกล่เกลี่ยนานอยู่2ชั่วโมงครับผลการไกล่เกลี่ยออกมาจึงประสบความสำเร็จครับ โดยทางด้านนางสาวสมหมายยินยอมจ่ายค่าเสียหายเป็นเงิน 20,000 บาทครับ และต้องชดใช้เงินกู้กยศ.พร้อมกับค่าธรรมเนียมต่างๆทั้งหมดครับ นะฮะ หนี้ค้างอยู่ 17,000 ครับแต่ว่าค้างชำระ ตอนนี้ต้องจ่ายเงินเป็น 20,000 บาท และต้องชดใช้เงินกู้กยศ.นะครับพร้อมกับค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยครับ จากนั้นทั้งหมดก็เดินทางไปที่กรมบังคับคดีจังหวัดแพร่เพื่อไปเขียนคำแถลงการนะครับยกเลิกการประมูลทรัพย์ต่อไปครับ ในขณะที่ผู้ที่รับมอบอำนาจตัวแทนจากบริษัทที่ประมูลได้กล่าวสั้นๆว่าสำหรับวันนี้ครับมาไกล่เกลี่ยกับเจ้าของบ้าน ที่บริษัทประมูลจากการขายทรัพย์บังคับคดีได้ซึ่งทางบริษัทได้มีการเน้นการเจรจาแบบ อารมณ์อร่วยครับเพื่อให้การเจรจาออกมาดีและก็ตกลงกันได้ครับ นี่ก็เป็นบ้านราคา2ล้านกว่านะครับตอนนี้ก็สามารถไกล่เกลี่ยได้ครับ ทางด้านอัยการเองก็เชิญทั้งสองฝ่ายมาไกล่เกลี่ยก็ตกลงเป็นที่เรียบร้อยครับ ส่วนทางด้านนายพานุเองก็บอกว่าสำหรับวันนี้ถือว่าตกลงกันได้ด้วยดีครับทั้งสองฝ่ายโดยนางสาวสมหมายผู้ร้องได้ขอให้ผู้ซื้อไม่ซื้อทรัพย์ดังกล่าวโดยได้ยินยอมชดใช้ค่าเสียเวลาให้กับผู้ประมูลทรัพย์และก็ทั้งสองฝ่ายได้ไปทำเรื่อง ถอนซื้อที่ กรมบังคับคดีจังหวัดแพร่แล้วครับ สำหรับกรณีนี้เป็นคดีแล้ว สำหรับกรณีนี้นะครับเมื่อเป็นคดีแล้วฝ่ายลูกหนี้อย่าปล่อยปละละเลยนะครับ คิดว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องครับซึ่งหากปล่อยไว้นี่ผลเสียจะตามมาอย่างที่เกิดขึ้น ในคดีนี้แหละครับเพราะบางครั้งคิดว่าหนี้ไม่มาก 10,000-20,000 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ปรากฏว่าทรัพย์ถูกยึดราคาหลายล้านด้วยครับโดยเฉพาะท่านที่เป็นหนี้กยศนะครับท่านอาจจะถูกดึงเอาพ่อแม่พี่น้องเข้ามาร่วมรับผิดชอบด้วยซึ่งไม่เป็นผลดีกับใครเลยครับรวมทั้งประเทศชาติด้วยจึงฝากเป็นอุทาหรณ์สอนใจครับนะฮะ เราก็นิ่งดูดายนะครับผลออกมานี้ลามครับความเสียหายมากกว่าที่คิดครับ ในขณะเดียวกันนางสาวสมหมายนะครับคนที่เป็นลูกหนี้นะครับตอนนี้ก็คงได้รับบทเรียนแล้วตอนนี้ครับก็กล่าวด้วยความตื้นตันดังว่า ขอขอบคุณทุกคนที่หลังจากเกิดเรื่องขึ้นได้เข้ามาช่วยเหลือครอบครัวของตนเองหลังจากนี้เสร็จเรื่องได้บ้านคืนต้องขอขอบคุณทุกคนนะฮะอย่างมากมายที่มีส่วนช่วยเหลือโดยเฉพาะสื่อมวลชนที่ได้ให้คำแนะนำต่างๆนำนักกฎหมายเข้ามาช่วยเหลือจนการเจรจาประสบความสำเร็จและก็ขอขอบพระคุณด้วยใจจริงและก็ขอฝากเตือนน้องๆนะครับที่กู้กยศอย่าประมาทเหมือนพี่นะครับ อย่าคิดว่าไม่จ่ายก็ได้ครับไม่ใช่ว่ากยศนี่คือกู้แล้วกู้เลยครับ กู้แล้วพอถึงบ้านไม่โทรหายก็เป็นเงินกู้เงินกู้ก็ไม่ต้องส่งคืนอย่าไปคิดเช่นนั้นครับน้องๆครับเงินกู้ก็คือเงินกู้เราต้องส่งชำระเขาคืนครับ เรากู้มาแล้วนะครับเราไม่ส่งชำระคืนแล้วน้องๆคนที่เหลือคนรุ่นต่อไปจะเอาเงินที่ไหนไปกู้ทีนี้ครับในเมื่อคนที่กู้ไปแล้วไม่ชำระคืนเอาอกเขามาใส่อกเราเอาอกเราไปใส่อกเขาครับเอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขาครับต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน แต่ว่าสังคมก็ให้อภัยนะครับ คือพอมีเรื่องมาเขาก็เข้ามาช่วยเหลือนะครับ เงิน 17,000 นึกว่าเป็นเงินเล็กๆน้อยๆที่ไหนได้กลายว่าเป็นมายึดบ้านอย่าประมาทครับอย่าคิดว่าไม่จ่ายก็ได้หากค้างชำระครับต้องมีการติดต่อสอบถามทางด้านกยศอย่างต่อเนื่องไม่อย่างนั้นแล้วจะเกิดเรื่องแบบที่พี่เจอมาแล้วครับนี่เป็นคำเตือนนะครับจากคนที่มีประสบการณ์นะครับกู้เงินมาแล้วก็ค้างชำระ 17,000 ปรากฏว่าเขาก็ไปยึดทรัพย์ทีนี้ครับขายทอดตลาดนะฮะ ตอนนี้ก็เขาก็สามารถทำการยึดทรัพย์ได้เพราะอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าคนค้ำนี่คือแม่ครับ ส่วนพ่อนี่เป็นสามีนี่ครับของแม่นะครับไปยึดบ้านเขาคือว่าสามีกับภรรยานี้เป็นบุคคลเดียวกันครับ นะฮะเป็นบุคคลเดียวกัน ทีนี้เขานำมาขายทอดตลาดตอนนี้ก็ต้องมีสูญเสียค่าเวลาครับแทนที่จะจ่าย 17,000 จ่ายเป็น 20,000 จ่ายค่าธรรมเนียมและก็หนี้สินทั้งหมดด้วยทีนี้ครับ จึงได้บ้านกลับคืนมาและต้องอาศัยอัยการเข้ามาไกล่เกลี่ยด้วยครับเพราะฉะนั้นครับเรื่องนี้อย่านิ่งดูดายครับอย่าคิดว่าแหม เงินกู้นะครับก็เป็นเงินกู้แบบนี้ครับ ข้าพเจ้าก็ไม่ชำระคืนนี่คือบทเรียนสอนใจครับของภูสมิงหน่อสวรรค์นะครับเป็นอย่างนี้ ก็ฝากเตือนนะครับทุกท่านที่มีลูกหลาน กู้หนี้ยืมสินกยศมานะครับและเพิกเฉย ถึงแม้ว่าเขาจะมีการให้ผ่อนชำระได้หรือว่าถ้าเผื่อไม่มีหนี้ถ้าเผื่อท่านมีหนี้นะครับแล้วไม่มีเงินจ่ายนะครับเนื่องจากตกงานท่านก็ต้องแจ้งกยศครับขอบรรเทาครับไม่ใช่ว่าเสยเตยเวยนะครับไม่ใช่นะฮะ ติดต่อสอบถามได้ครับ และก็การฟ้องร้องนี้ก็แต่ก่อนนี้ก็มีการว่าจะขึ้นเครดิตบูโรนะครับเดิมทีนี่แม้แต่การฟ้องร้องก็มีคนคัดค้านไม่อยากให้มีการฟ้องร้องด้วยนะครับ แต่ว่าผลสุดท้ายคือหนี้กยศเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสุดท้ายจึงนำไปสู่การฟ้องร้องครับเหมือนกับหนี้สหกรณ์ครับ ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่อยากจะมีบ้านนะครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์ครับ ทางด้านเจริญทรัพย์เขาเองก็มีโครงการพิเศษเกิดขึ้นทั้งหมด3โครงการด้วยกันนะครับโครงการแรกเป็นโครงการอาคารพาณิชย์4คูหา2ชั้นสไตล์โมเดิร์นมาตรฐานของการก่อสร้างเป็นมาตรฐานของเจริญทรัพย์เลยครับเพราะว่ามีโครงการประสบการณ์มากว่า14โครงการแล้วครับจึงมั่นใจได้หน้ากว้าง4เมตรลึกเข้าไป 15.5 เมตร อยู่ในทำเลที่ดีครับ ซอยชยางกูล 42 นะครับอยู่ใกล้บิ๊กซีแมคโครโลตัสสุนีขนส่งและก็สนามบินครับไปมาสะดวกจะทำเป็นบ้านพักได้ ทำเป็นร้านค้าขายได้นะครับทำเป็นออฟฟิศได้ครับนะฮะท่านไปดูได้เลยนะครับ4คูหา2ชั้นสไตล์โมเดิร์นสวยงามมากครับ นี่คือโครงการแรกซอยชยางกูล 42 ครับ โครงการที่2นะครับ โครงการที่2นี้ กับโครงการที่3จะเป็นโครงการที่หน้าตาเหมือนกันนั่นคือเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำเหมือนกันพื้นที่ใช้สอย174ตารางเมตรเหมือนกันครับแต่ราคาไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าโครงการ2กับโครงการ3นี่ราคาที่ดินไม่เท่ากัน โครงการ2อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนบ้านกะเหลืองส่วนโครงการ3อยู่ซอยโลตัสอยู่ด้านข้างของโรงแรม A+ ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูได้ครับโครงการ2ก่อสร้าง5หลังเนื้อที่เริ่มต้นที่60ตารางวาส่วนโครงการ3นะครับมีการก่อสร้างทั้งหมด11หลังเนื้อที่เริ่มต้น60ตารางวา แต่ว่าพื้นที่ใช้สอยเท่ากันคือ174ตารางเมตรเหมือนกันนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่า ช่วงนี้โควิดเงินทองหายากอยากจะซื้อเฉพาะที่ก่อนได้ไหมยังไม่สร้างบ้านคุณเกตจัดให้ครับนะฮะเอาที่สบายใจครับ ถ้าเผื่อท่านจะซื้อเฉพาะที่ดินก่อนนะครับยังไม่ก่อสร้างบ้านได้ครับเนื้อที่ดินเริ่มต้นที่60ตารางวานะครับติดต่อหาคุณสุนันท์ครับ 085-632-1118 เข้าไปดูก่อนนะครับว่า จะเป็นโครงการ2หรือโครงการ3โครงการ2นะครับพื้นที่มี5แปลงโครงการ3 11แปลงครับแต่ว่าจะก่อสร้างพร้อมสับก็ได้เช่นเดียวกันคุณเกตเองเขาก็สร้างให้อยู่แล้วครับ และก็เรื่องราวของสถาบันการเงินนะครับคุณเกตเป็นคนที่ติดต่อประสานงานให้ทั้งหมดท่านมีหน้าที่เพียงแค่ยื่นความจำนงจะซื้อได้เพียงแค่ ซื้อเพียงแค่อย่างนี้ก็พอครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วก็อยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ทางด้านอีซูซุตังปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI นะครับตอนนี้เขามีการปรับโฉมใหม่เป็น All New Isuzu D-Max ครับ ภาษานักเลงรถเขาเรียกว่าเป็น Major Change นั่นคือปรับเปลี่ยนใหม่หมดจดเลยครับหนึ่งคือเครื่องยนต์ครับ ตัว 3.0 นี่เครื่องยนต์บล็อกใหม่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์ 1.9 นะครับเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมแต่ว่าเป็น Gen 2 ให้แรงม้า 150 แรงม้า ตัวแรงบิดนะครับ 350 นิวตันเมตรครับ ทั้ง 1.9 แล้วก็ 3.0 มีทั้งเกียร์ออโต้ 6 สปีด แล้วก็เกียร์ธรรมดา 6 สปีด ให้คุณเลือก แล้วก็ 2 ปรับปรุงโฉมภายนอกใหม่ครับกระจังหน้าใหญ่ขึ้น สไตล์อเมริกันครับ แล้วก็รูปลักษณ์ภายนอกหล่อล่ำล้ำยุคครับ แล้วก็ 3 ครับ ปรับปรุงภายในครับ ห้องโดยสารกว้างขึ้น ใหญ่ขึ้นฮารุฮารามากขึ้นครับ เทียบชั้นได้กับรถ SUV รถเก๋งซีดานครับ แต่นี่คือกระบะนะครับ มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูง แล้วก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ และเขามีแคมเปญนะครับ ซื้อ Isuzu วันนี้ขับฟรี 3 เดือนครับน่า ไปได้เลยนะครับ ทางด้าน Isuzu ตามปักภาคอีสานทั้ง 4 สาขาทั้งวาริน เดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ถ้าเผื่อเลือกใช้บริการของทางด้าน Isuzu ครับ